สดๆบทไม่มีมาแล้วคุณผู้ชม ยังอยู่กับความสุขของเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์จังหวัดราชบุรี วันนี้มีภาพความสนุกมาให้ชมกันต่อ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
ขอเสียงคนราชบุรีหน่อยได้ไหมครับ สุดยอดนะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้เส้นนี้เหรอ
เพลงบอส
มัวเต้นอยู่เมื่อกี้
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโน้นบ้าน
บ้านพี่
หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเลี้ยงกันทุกที
อ่า วันนี้เมนเต้นนะฮะ
เน้นสนุกสนาน
เออก็เลยเลือกเพลงที่มาแบบว่าให้ชาวราชบุรีได้จอยกัน
ถูกต้องครับผมแล้วก็ของที่บอกว่ามีของแจกนะก็คือกระทงที่วันลอยกระทงแล้วก็เลยนำกระทงมาแจกให้กับแฟนๆละครด้วยเป็นกระทงรักโลกครับเป็นขนมปัง
อ่า ฮะ ฮะ
ตอนแรกจะเอาอันแบบนี้มา
อ่า
กลัวแฟนๆเขาเอากลับบ้านไม่ได้ครับก็เลยเอามาเล็กๆมาพอ
อ่า
เอาพอแบบว่าเออถือกลับบ้านได้ไปลอยกระทงได้ก็เหมือนว่าเราแบบได้ลอยกระทงร่วมกันกับแฟนๆแฟนๆละคร
ซึ่งเมื่อกี้แจกไปแล้วนะฮะผู้ชมที่มาชมทุกคนได้กลับไปหมดเลย
สามร้อยกว่าชิ้น
ไม่ถึงเหรอ
ใช่เอามาเอามาจำกัดเอามาจำกัดครับ
อ๋อใครได้ไปก็โชคดีแล้วก็ถือว่าได้ลอยกระทงร่วมกับพี่มิกด้วย
ใช่ครับได้ ถูกต้องครับผมได้ลอยกระทงร่วมกัน
สาระอะไรเป็นไงเขา joy enjoy กับเราไหมฮะบนเวที
สนุกมากครับแฟนๆแบบเต็มที่มากๆเพราะว่าเขาก็ดูละครของเราแล้วเขาก็อยากแบบร่วมสนุกกับเราไปด้วยครับ
มีของเล่นอะไรด้วยอ่ะเมื่อกี้ มิกไม่ต้องไปแล้วไม่ไปแล้วไปส่งมิกไปบนเวทีเลย ไปแล้ว
ขอเสียงดังๆให้พี่พลพลครับ
นี่ แขกรับเชิญของเรา นอกจากเป็นขวัญใจของชาวราชบุรีเป็นขวัญใจของพี่น้ำด้วยฮะ สวัสดีครับพี่บรมพลครับ โอ้โห ได้มาร้องกับแบบศิลปินหูระดับ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นพี่พลพลนี่คือขวัญใจวัยรุ่นยุค วาย ทู เค อยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเราเราฟังเพลงมา เราก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้มันถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจโอ้เสียงพี่พลพลยังนิ่งอยู่เลย
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่มาสร้างความสนุกวันนี้บนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์
ตื่นเต้นมาก แล้วแล้วน้องๆไม่รู้จะสูงไปไหนกันนะครับ พี่ว่าพี่พี่ว่าพี่ก็โอเคนะ น้องๆมีความสามารถกันเยอะมาก เก่งมากแล้วก็ตื่นเต้นมากและเป็นเป็นคอนเสิร์ตออนทัวร์ครั้งแรกที่ได้มาร่วมกับเจ็ดสี คิดว่าน่าจะเป็นมีครั้งต่อๆไปเนาะพวกเรานะครับ
ครับ
ยินดีมาก
มีร้องกับคุณมิกค์ ทองระย้าด้วยพี่
ใช่ครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นเพลงที่เราสองคนไม่เคยร้องมาก่อน
อ่า
และยังไม่ได้ซ้อมเพราะว่าพี่เองก็ติดงานต่างจังหวัดตลอด แล้วก็เพิ่งบินกลับมาถึงวันนี้เที่ยง
อืม
ก็ได้มาซ้อมกันนิดหน่อยตอน sound check
อ่ะ
ครับ ก็เลยแบบตื่นเต้นมากเป็นไปใหญ่เลยนะเพราะว่าแต่ว่ามาออกแล้วมันมันกลายเป็นแบบว่าผ่อนคลายมันสนุกอะทุกคน คนสนุกตามแล้วก็มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกสนุก
จริงๆก่อนหน้านี้แฟนๆช่อง Ch7HD จะคุ้นเสียงพี่พลพลอย่างดี เพราะเพลงประกอบละครหลาย ๆ เรื่องหลายเพลง
ใช่ครับ
อย่างเช่น อุ่นอุ่นนะอุ่นนะใจแล้วแค่มีเธอกับเขา
พี่น่ามีเพลงใหม่
เฮ้ยปีหน้ามีเพลงใหม่แล้ว
น่าจะประมาณสักมกราคมกุมภานี้ได้ฟังแน่นอนนะครับชื่อเพลงว่า
อีกนิดนะ ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลย ใจสั่น
เดี๋ยวว่า
ขนลุก
ขนลุก ส่วนคุณเหมือนจะมีซิงเกิลเหมือนกันนี่
มีครับเร็วๆนี้โปรดติดตามครับ
ตอนนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่เหมือนกัน
ร้องเพลงดีมากเล่นกีตาร์เก่ง
ขอเสียงให้กำลังใจเกรซพัสสิตา ต้องให้กำลังใจครับเพราะลงมาด้วยความหนาวเปียก
คือว่าน้อยชิ้นอยู่แล้วแล้วเจอฝนอีกนี่เป็นครั้งแรกนะที่แบบคอนเสิร์ตเจอฝนแต่ว่าแฟนๆคือสู้มาก ทุกคนคือไม่ไปไหนเขาใจมาเราก็สู้ไงเราก็หยดใส่ขนตาเราก็กระพริบตา อ่ะรอบหน้าก็ช่วยเอาพิธีกรนะเอาไปให้เขาสักเพลงหนึ่งดูเหมือนเขาอยาก คู่กับพี่นิวหนวดได้ปะล่ะ
เป็นโชว์พิธีกรของแปลกประจำช่อง
ใช่ จะมีโชว์จากคนทางบ้านร้องให้เราฟังไปไป
ไปลงนรก
ล้อเล่น
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
สนุกกันไหมคะ
โอ้โหมันไหมมันไหมใครบอกมันบ้าง เออโอ้โห
มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอ
น้ำหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเป็นโชว์ของคิงและ Queen of Dance ของทางเจเนชั่นของเรา ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม
ได้ยิน
ใช่เสียงกรี๊ดกระหน่ำมาก
ฉัน รู้สึกสะใจหรือยังตอนนี้
โคตรสะใจเลย
รอบได้เปล่า
บอก
จะขออีกรอบแต่ลงมาหอบ
ถ้าไม่ใช่พลอยนะผมมันไม่ได้เท่านี้เลยนะ
ถ้าไม่ใช่บอสนะพลอยก็มันไม่ได้เท่านี้เหมือนกัน
นอกจากหน้าเวทีหลังเวทีคนก็ดูกัน
แล้วเขาว่าไงกันบ้าง feedback
ทุกคนอัดคลิปไปหมดเลย เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ดูอีกแล้ว อยากขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมวันนี้โอ้โหส่งกำลังใจ
ขอบคุณแฟนๆช่อง Ch7HD มากๆขอบคุณผู้ใหญ่มากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆราชบุรีมากๆเลยวันนี้แบบโคตรมันเลยทุกคนได้งานคู่ได้นะฮะ
จริงจ้างคู่ได้ค่ะแล้วก็เราคิดโชว์ให้เรียบร้อยเลย
อ่า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Ch7HD New Star สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมแห้งล่ะ
โชว์สุดท้ายแล้ว
เออโชว์สุดท้าย
ขอเก็บพลังไปไว้บนเวที
แล้วโชว์เมื่อกี้มาเป็นไงบ้าง
พูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเหนื่อย
หรอ
เต้นแรงมาก
ดูที่จอนะเขามันมากเลยนะ
ลั่นลั่นจริงบ้างไหม
ลั่นก็ดังแกรกอยู่ก็ดังแกรก
มาครั้งแรกสามคนมันเป็นยังไงบ้าง
ของบิ๊กเอ็มเองนะครับโอ้โหตื่นเต้นตั้งแต่อยู่บ้านเลยครับนอนไม่หลับเลยแล้วเราก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีครับถือว่าทำความฝันได้แบบเป็นจริงแล้วครับ happy ครับผม
หลายคนแบบใฝ่ฝันอยากขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตแต่เรามาแป๊บเดียวได้ขึ้นเลย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับ
เพราะว่าอะไรน้องๆทั้งสามคนคือแบบเป็นสายร้อง
ไม่ใช่แค่ร้อง
อะไรอีกอะ สายเต้นด้วย
ใช่ครับผม
ไหมัน
มาทรงได้บอก
วันนี้เราได้เห็นแบบหลากหลายชุดของแต่ละคนด้วยบิ๊กเอ็มชุดนี้
อะไรอ่ะมีความหมายครับโดนัทจึงไม่รู้และเมื่อได้ยุจะมีใจนะนี่โดนัทโดนัทอันนี้สุขไม่มีวันหยุดครับ ส่วนนี้ส่วนนี้
อะไรอีกอ่ะ
บิ๊กเอ็มคนหล่อไงครับ
วันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะ สนุกมากๆนี่คือบรรยากาศของเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะกลับมาเจอกับรายการสดๆบทไม่มีได้ใหม่วันนี้กวางและน้องๆลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ